มาครับสวัสดีนะครับมามาสำหรับคันนี้นะครับลูกค้ามาด้วยอาการนะครับมาด้วยอาการ เหยียบเบรกแล้วสั่นนะครับสั่นแล้วพูดง่ายว่าสั่นแล้วหอนนะครับเท่าที่ลูกค้าบอกนะครับนะมาดูกันอ่าอันนี้แตะเบรกนะครับ ครับแตะเบรกครับอ่าองลงครับองเริ่มลงครับลงครับ <laughs> อันนี้แตะเบานะครับอ่าพอดีมีรถข้างหน้านะครับนะเดี๋ยว test test อีกทีนึงนะครับนะครับ นี่ครับนี่ครับนี่ครับลงถนนไปเลยครับนะ นะครับ อ่า <coughs> แบบนี้บอกเลยถ้าจับพวงมาลัยไม่ดีมีร่วงถนนแน่นอนครับผม <laughs> อ่า เนี่ย ดังทั้งคันนะครับโอ้ยดูพวงมาลัยครับโอ้ยโอ้ยโอ้ยนะครับนะอ่าเดี๋ยวก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าอ่าเกิดจากอุปกรณ์ชิ้นไหนอย่างไรถึงทำให้มีอาการแบบนี้นะครับนะอ่าเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันนะครับอ่ะมาครับคันนี้นะครับที่เมื่อกี้อ่าได้ทำคลิปออกไปไตเติ้ลนะครับว่า เหยียบเบรกแล้วพวงมาลัยสะท้านนะครับนี่ครับ นะครับ ครับจานโค้ดนะครับเป็นสองเสียงนะครับนะ นะอันนี้พอมันโคดเนี่ยเวลาเราแตะเบรกนะครับแม่ปั๊มเนี่ยมันจะมันจะดิ้นเข้าดิ้นออกดิ้นเข้าดิ้นออกแรงๆนะครับมันก็เลยสะท้านขึ้นไปถึงพวงมาลัยเพราะอะไรพอมันสะท้านเนี่ยตัวลูกหมากปลายแหลกนะครับมันก็เหวี่ยงกลับไปที่พวงมาลัยนะครับอ่าฝั่งซ้ายว่าหนักแล้วนะครับนะ นี่ครับ นี่ครับนะว่าหนักแล้วอ่ะฝั่งนู้น นะครับเดี๋ยวไปดูฝั่งขวากันนะครับนะว่าอาการเป็นอย่างไรตอนนี้ก็มาดูฝั่งขวากันนะครับนะฝั่งขวาเป็นยังไงนะครับนะ นี่ครับ นี่ครับคดนะครับนะก็ก็คือคันนี้มันคดทั้งสองฝั่งนะครับ พอมันคดทั้งสองฝั่งนะครับพอคดทั้งสองฝั่งเนี่ยเวลาเราแตะเบรกนะครับปั๊มแม่ปั๊มเบรกตัวสไลด์เบรกนะครับสั่นแรงสั่นแรงนะครับพอสั่นแรงปุ๊บมันก็เลยสะท้านในลูกหมากปลายแหลกนะครับขึ้นไปที่พวงมาลัยทีนี้พอเรากดเบรกนะครับมันก็เลยมีอาการ อ่าพวงมาลัยสั่นนะครับพวงมาลัยเหวี่ยงแรงๆนะครับผมแต่คันนี้ช่วงล่างเป็นเยอะนะครับเป็นเยอะมากครับผม เป็นเยอะมากครับนี่ครับนะปีกนงปีกนกนะครับฝาหน้ารั่วจนน้ำมันเครื่องหยดนะครับนะ นี่ครับนี่ นะครับ นะแล้วก็โช้คตายนะครับ โช้คตายโช้คเคยซ่อมมาแล้วนะครับเคยอัดน้ำมันมาแล้วก็เอาไม่อยู่นะครับผมนะอ่ายังไงคันนี้อ่าช่วงล่างเจอเยอะแน่นอนครับนี่แล้วก็ปีกนกนะครับปีกนกลูกค้าอัดบูทมานะครับนะครับนี่ตัวปลายครับเห็นไหม ปลายแอ่นลงนะครับ นะอ่ากินยางนะครับนี่ กินยางนะครับกินยางด้านในนะครับเรียบร้อยนะครับนะ โอเคตามนั้นจ้ะยังไงเดี๋ยวคันนี้ แจ้งลูกค้าทำการซ่อมต่อไปนะครับผมยังไงก็ฝากไว้เป็นวิทยาทานเล็กๆน้อยๆนะครับท่านที่ยังไม่รู้ส่วนท่านที่รู้ก็ ก็ไม่ต้องอะไรมากมายนะครับรู้ก็คือรู้นะครับไม่รู้ก็คือไม่รู้นะครับโอเคตามนั้นครับผม